สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ว่างๆก็เลยมาเล่นเกม Dead Trigger สอง นะคะ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้บุกโลกนะคะ เราก็จะเล่นเป็นตัวละคร เป็นผู้รอดชีวิตนะคะ ที่เราไม่ได้เป็นซอมบี้นะคะ แล้วเราก็จะไปตามหาคนที่รอดชีวิตเหมือนเรานะคะ แล้วก็ทำการจัดการซอมบี้ที่มีอยู่นะคะ มันก็จะมาทำร้ายเราเช่นกัน ก็ยิงให้มันตายๆไปซะ อะไรอย่างนี้ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า เข้าเกม รอโหลดแป๊บหนึ่ง ไม่นานเกินรอ แล้วก็มา โอเค ตอนนี้นะคะก็ฝ่าฟันมาถึงด่านกลางๆแล้ว นี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลมาก อวด ตั้งหลายด่านเนี่ย ตอนนี้เราก็เล่นมาถึงตรงด่านกลางๆแล้วนะคะ ด่านตรงนี้นี่ มันก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเล่นระดับง่ายสุดกลางๆ หรือว่ายากสุดแบบ hardcore ไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็นกลางๆก่อนละกันเนาะ เราไม่มักน้อยหรือว่ามักเยอะกลางๆละกัน โอเค เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า เข้าเกมแป๊บหนึ่งรอโหลดแป๊บหนึ่งก็เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วก็ถือปืนมาเลย เข้ามาแล้วนะคะ ก็ถือปืนมาก็ยิงมัน ตรงนี้แล้วก็มาปิดทางเข้าก่อน เออทางออกของผีก่อน มันจะได้ไม่ออกมาฆ่าเรา
Lock and load.
โอ้ย มาใหญ่เลยทีนี้ เล่นใหญ่เชียว โอ้ย
What do we have here?
อย่า อย่า อย่าเพิ่งเข้ามา ใจเย็น เปลี่ยนกระสุนแป๊บ เชี่ย โอ้ย เจ็บ อย่ารุนแรงกับเรานักสิ เดี๋ยว เปลี่ยนกระสุนก่อน โอ้ย ใจร้อนจัง เออ ตายซะ ใจร้อนนักใช่ไหม อืม แล้วก็ไปตามทางลูกศรเลย เจออีกแล้ว ยังไม่ทันเดินไปไหนเลย ไปเลย มาปิดทางก่อน เร็ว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  มาแล้ว มาแล้ว ยิงหมู ยิงหมู ตัวทองทองก็จะได้ตังค์ แนนได้ตังค์แล้ว โอเค เดินต่อไป มันให้เราไปทางไหนอ่ะ อ้าว ทางตัน งง ไอ้เชี่ย อยู่ก็โผล่มาตกใจหมดเลย อ้าว ไปสิ ตาย ตาย headshot headshot เออคือ headshot ไปหนึ่งทีได้มาสี่เหรียญ ดีใจ สบายใจ เอ้า มันให้ไปทางไหนเนี่ย เดินผิดทางอีกแล้ว เสียเวลา นั่นไง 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 เจอผีอีกแล้ว อย่าเพิ่งเข้ามา เชี่ย อย่ามาโหดร้ายกับเรานะ อีก เกต ตายเลย อืม headshot ไปหนึ่งที สม เดินตามลูกศรไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังงงว่าลูกศรมันจะพาไปไหน มันพามาเจอบอสใหญ่นี่เอง ดีหรือไม่ดีเนี่ย เฮียตาย ไม่ใช่มันตาย เราตาย เราตาย ไม่เป็นไร ลองไปเล่นแบบ easy ก็ได้ อ่ะ ลองลดระดับตัวเองลงมานิดนึง อ่ะ เรามาเล่น easy easy กันดีกว่า ถ้าชนะก็ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ก็โอเคอ่ะ ยังดีกว่าไม่ได้เลย เข้าเกมแป๊บหนึ่ง เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว อยู่ไหน ผีอยู่ไหน เดินไป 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 ออกมาแล้วนั่นไง นั่นไง ตัวหนึ่ง นั่นไง นั่นไง โดนไปหนึ่ง ตายแล้วหนึ่ง เหี้ยมาเยอะด้วย มาซะเยอะเลย นั่นไง แทงข้างหลังอีกแล้ว ทะลุถึงหัวใจ เลือดสาดเลย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว เชี่ย โอ้ย เจ็บ เดินหน้าต่อไป
What do we have here?
เดินออกมาสิเดินออกมาสิฉันปิดแล้ว แกเดินมาไม่ได้หรอก เอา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 เข้าข้างหลังอีกแล้ว อยู่ไหนล่ะ ทำไมแกนิสัยไม่ดีแบบนี้ ตามลูกศรไป ลูกศรให้ไปทางไหนเนี่ย อย่าตามฉันมานะ อ่ะ มาผิดทาง ตามไป เชี่ย headshot ไปอีกหนึ่งที สาดเลย บอสมาแล้ว หัวหน้าใหญ่มันมาแล้ว ตัวใหญ่ด้วย รีบๆยิงมันก่อนมันจะทำเราตาย ตายแล้วทีดิเฮ้ย ตายยากจัง นั่นไง นั่นไง แล้วหันขาดคำ ตายอีกแล้ว เล่นมาสิบรอบแล้ว ตายสิบรอบ โอเค เราถือว่าด่านนี้เรา เล่นไม่ผ่านสักที วันนี้ก็เล่นมานานพอสมควรด่านนี้ ไม่ผ่านสักรอบเลย หนทางยังอีกยาวไกลนะคะ ก็ดูสิ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปอีก งั้นวันนี้เรามาพอแค่นี้กันก่อนดีกว่าเนาะ เล่นทีไรก็แพ้ เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาพาไปทัวร์ด่านต่อไปละกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย